เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ คนไทยเราเคยตั้งฉายาว่าสิงห์พยองเปอโยจากฝรั่งเศสติดตามมาชมครับ สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์ โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่นี้เป็นรถยนต์ Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด SUV เป็นรถยนต์จากฝรั่งเศส ที่ในอดีตนั้นคนไทยเราคุ้นกันดีครับ หายหน้าหายตาไปจากตลาดประเทศไทยระยะหนึ่ง ตอนนี้ก็กลับเข้ามาใหม่ สามศูนย์แปด SUV นั้นถือว่าเป็น All New Peugeot สำหรับบ้านเราเลยนะครับ เป็นรถที่มีห้องโดยสารภายในกว้างขวาง สะดวกสบายมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างมาก การออกแบบตกแต่งภายในก็ยังเป็นโทนสีดำนะครับ แล้วก็ใช้พลาสติกอัดขึ้นรูป เป็นวัสดุหลักสำหรับภายใน ดูแลทำความสะอาดรักษาง่าย เบาะนั่งปรับด้วยไฟฟ้านะครับตรงคนขับนี่ปรับด้วยไฟฟ้า แล้วก็สามารถปรับตรงพนักพิงให้ออกมาดันหลัง ดันบั้นเอว พูดง่ายๆก็คือเลือกตำแหน่งที่จะให้มันดันออกมาเป็นสันหน่อย ลดอาการเมื่อยล้า เลือกได้ตามขนาดของรูปร่างคนขับหรือว่าสรีระของคนขับ เบาะนั่งหนานุ่มกระชับ โอบรับลำตัวได้ดีนะครับพนักพิงศีรษะนี่สูงท่วมศีรษะ ปรับสูงต่ำพวงมาลัยก็ปรับได้นะครับ แผงหน้าปัดอ่านง่ายสบายตาครับ เรื่องของการออกแบบหรือว่าดีไซน์นั้นไม่ต้องห่วงครับ รถฝรั่งเศสดีไซน์แปลกตาสวยงามดี แผงหน้าปัดมาตรวัดความเร็วก็เป็นตัวเลขใหญ่ๆสีขาว อยู่บนพื้นสีดำด้านเห็นชัดครับ แล้วก็ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ก็เช่นกัน รวมทั้งเรื่องของโหมดการขับขี่ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวจะว่าให้ฟัง หน้าปัดนั้นเป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ส่วนตรงกลางนี่ก็เป็นจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะครับ โดยประมาณ ก็เป็นจอที่ตั้งแบบ fix ขึ้นมานะครับ คือปรับพับอะไรไม่ได้ แต่ก็เห็นชัดนะครับ พวงมาลัยนั้นออกจะแปลกตาหน่อย เพราะไม่ใช่พวงมาลัยแบบกลมเลย แล้วก็ไม่ใช่พวงมาลัยแบบที่เขาเรียกกันว่า D shape หรือว่าปาดป้านเฉพาะด้านล่าง พวงมาลัยของ Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี คันนี้ ปาดป้านทั้งด้านล่างและก็ด้านบน คือจริงๆถ้าตัดตรงที่ปาดป้านออกไปก็จะคล้ายๆกับคันบังคับของเครื่องบินที่ผมเห็นในภาพยนตร์นะครับ การปาดป้านแบบนี้ก็คงจะทำให้สังเกตถึงทิศทางของพวงมาลัยที่บังคับล้อได้ง่ายขึ้นมั้งครับ แต่เวลาเลี้ยวแล้วก็ปล่อยให้พวงมาลัยตีกลับมาเองโดยมือประคองประคองนี่ก็จะเกิดความรู้สึกรับรู้ได้ว่าเอาละมันถึงจุดแล้วนะก็เป็นพวงมาลัยที่แปลกนิดๆ เป็น multifunction steering wheel มีสวิตช์ควบคุมแล้วก็ต่อเชื่อมระบบต่างๆ ด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็น paddle shift หรือว่าไกสำหรับเหนี่ยวเปลี่ยนเกียร์ ด้านขวานี่ก็เป็นก้านสวิตช์ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ด้านซ้ายเป็นก้านสวิตช์สำหรับไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำ ไฟเลี้ยวนั้นเสียงสัญญาณเตือนที่ยุคหนึ่งเรียกกันว่าเสียงรีเลย์เสียงรีเลย์นะครับ ดังจนกระทั่งไม่มีโอกาสที่จะลืมปิดไฟเลี้ยวแน่นอน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกดังดีจริงๆครับ ก็ดีครับ เป็นการเตือนสติให้รู้ว่าไฟเลี้ยวกำลังทำงานอยู่ แล้วก็ต่ำลงมาก็เป็นก้านสวิตช์สำหรับควบคุมเรื่องของความเร็วคงที่ขณะเดินทาง ช่องแอร์ขนาดใหญ่นะครับ ซ้ายขวาเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ตรงกลางเป็นกึ่งสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วก็มีสวิตช์ควบคุมระบบต่างๆ อยู่ตรงนี้ เจ็ด อันนะครับ เปอร์โยเขาเรียกของเขาว่า Piano Key Toggle Switch นะครับ ก็พูดง่ายๆ สวิตช์เหมือนกับเหมือนกับตัวคีย์ของเปียโนนะแล้วก็ ผมบอกแล้วว่ารถฝรั่งเศสนั้นเรื่องดีไซน์ไม่ต้องห่วงครับ ถัดลงมาด้านล่างเป็นปุ่มปรับ สำหรับเลือกโหมดการขับขี่ All New Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี คันนี้เลือกโหมดการขับขี่ได้ ห้า แบบ คือปกติหรือว่า normal แล้วก็อันที่สองก็คือหิมะหรือ snow อันที่สามก็คือพื้นเป็นโคลนหรือว่า mud อันที่สี่พื้นเป็นทรายหรือว่า sand อันที่ห้าก็คือการปลดระบบ อี เอส พี คือ อี เอส พี off เลือกได้ห้าโหมดการขับขี่ เลือกตามสภาพผิวถนน ที่เรากำลังใช้งาน ไอ้สโนนั้นเนี่ยบ้านเราไม่มี ก็อาจจะเลือกใช้ตอนฝนตกถนนลื่นก็คงพอทดแทนกันได้มั้งครับนะ นี่ก็เป็นเรื่องคร่าวๆ แล้วก็ด้านบนนี้ก็เป็นซันรูฟนะครับ เบาะนั่งด้านหลัง สามที่นั่ง ปรับพับเรื่องของการจัดห้องโดยสารได้ เป็นเรื่องปกติ ธรรมดา นะครับ ก็ ระบบต่างๆก็ยังครบถ้วน ส่วนสวิตช์สตาร์ทนั้นเนี่ยอยู่ตรงหน้า คันเกียร์ หัวคันเกียร์เป็นแบบงุ้มไปข้างหน้าเท่ทันสมัยดี เบรกมือไฟฟ้าอยู่ด้านหลังคันเกียร์ นะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ต ให้เลือก ทั้งหมดนี้ก็เป็น ภายในคร่าวๆของ All New Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี คันนี้ ผมบอกแล้วว่าเบาะนั่งปรับได้สูงต่ำได้ปรับเลือกได้ตามสรีระนะครับ เพราะฉะนั้นพอผมเข้ามานั่งปรับเรียบร้อย ก็สตาร์ทเครื่องขึ้นมา All New Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี คันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ ที่เป็น แบบ ฉีดตรงหรือว่า จี ดี ไอ Gasoline Direct Injection นะครับ เป็นเบนซินสี่สูบฉีดตรง พร้อมด้วย Twin Scroll Turbo High Pressure ความจุในกระบอกสูบก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน หกพัน รอบต่อนาที แล้วก็มี แรงบิด สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย ไปจนถึง สี่พัน รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า หก จังหวะอัตราทดหรือว่าเกียร์ออโต้ หก สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้า ความยาวตัวรถทั้งคันนี่ สี่ เมตรครึ่งเท่านั้นเองครับ คือ สี่พันห้าร้อยสิบ มิลลิเมตร ความกว้างตัวรถ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนสูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ยางขนาด สองสองห้า ซีรีส์ ห้าสิบห้า ขอบ สิบแปด นิ้ว ถังน้ำมันจุ ห้าสิบสาม ลิตร น้ำหนักตัวรถก็ตันครึ่งครับ คือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ในสมุดคู่มือบอกว่า อัตราเร่งจากหยุดนิ่งอยู่กับที่ไปจนถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือที่เรียกกันว่า ศูนย์ถึงร้อย นั้นใช้เวลา เก้าจุดเก้า วินาที แล้วก็มีความเร็วสูงสุดสามารถทำได้ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆ ผมขึ้นมาขับนี่ต้องบอกว่า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่งสบายครับ ปรับเบาะปรับพวงมาลัยอาจจะไม่คุ้นกับ รูปร่างและสัมผัสของพวงมาลัยหน่อย แต่พอขับไปสักพักก็จะคุ้นเคยเองนะครับ ทัศนวิสัยดี การเก็บเสียงดีมากครับ ไม่ว่าเสียงด้านบนเสียงด้านล่าง รถบรรทุกเข้ามาใกล้ๆไม่ได้ยินเสียงถือว่าเก็บเสียงได้ดีทีเดียวครับ เก็บเสียงได้ดีมาก ระบบช่วงล่างออกแนวรถฝรั่งหน่อยๆ คำว่าออกแนวรถฝรั่งก็คือจะแน่นๆ เฟิร์มๆหน่อย จะไม่ยวบ จะไม่ จะไม่นุ่มถึงขนาดยวบยวบนะครับ จะออกแน่นกระแทกนิดๆ แต่ firm เวลาใช้ความเร็วสูงๆ ก็ผมก็ให้นิยามช่วงล่างแบบนี้ว่าออกแนวฝรั่ง มีรสชาติแบบฝรั่งก็อย่างนั้นเถอะนะครับ ขับได้ดีขับได้สนุก เป็นรถสำหรับครอบครัวได้ดี เป็นรถสำหรับเดินทางได้ดี เพราะว่ามีพื้นที่ใช้สอยเยอะ พื้นที่ด้านบน พื้นที่ด้านล่าง พื้นที่ห้องเก็บของ นั่งกันสบายๆ เบาะนั่งทุกตำแหน่งครับ ใหญ่โตกว้างขวาง นั่งกันอย่างสบาย คนขับก็สบาย ผม ลอง ขับในเมืองการจราจรติดขัด ติดขัดในระดับหยุดหยุดไปไปนี่ ก็ถือว่าคล่องตัวดี พอออกนอกเมืองได้หน่อยหนึ่ง ทำความเร็วได้ ก็ลองใช้ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใต้กฎหมายกำหนด แล้วก็เปลี่ยนช่องทางเดินรถหรือว่าเปลี่ยนเลนเร็วๆ อาการยวบ อาการสะบัด อาการตูดปัดไม่มีเกิดขึ้นเลย ไปได้นิ่งๆ ไปได้สบายๆครับ ถือว่าเป็นรถที่ ขับแล้วมั่นใจ มีความมั่นคงสูงคันหนึ่งทีเดียวครับ All New Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี ราคาที่เขาตั้งไว้คือ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รูปร่างหน้าตาไม่เสียทีที่เป็นรถฝรั่งเศสครับ ออกแบบมาสวยสดงดงามนะครับ กริลหรือว่ากระจังหน้านี่ ดูเก๋เท่ดีทีเดียว ตรงกลางก็เป็นตราสัญลักษณ์ที่เรียกกันว่าสิงห์พยองหรือว่าสิงห์ยกขา คนไทยเราเคยตั้งฉายากันเล่นๆอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ดูจากภายนอกนี่เป็นรถที่มีรูปทรงใหญ่โตทีเดียวนะครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วรถคันนี้ ความยาวเพียงแค่ สี่เมตรครึ่งเท่านั้น สี่พันห้าร้อยสิบ มิลลิเมตร แต่ดูเป็นรถใหญ่ทีเดียว นั่นต้องยกให้เรื่องของการออกแบบครับ ฝากระโปรงหน้าสั้นนะครับ แล้วก็ล้อเนี่ยยื่นมาจนเกือบสุด จนแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีน้ำหนักที่ยื่นออกมาหรือที่เรียกกันว่า overhang เลย ทำให้ใช้พื้นที่ใช้สอยภายในได้เต็มเหนี่ยว ทุกตารางเซนติเมตรก็ว่าได้ ด้านบนมีซันรูฟนะครับ ด้านหลังตัดราดลง ทำให้ใช้พื้นที่กันได้เยอะๆนะครับ เปอโยนั้นเคยขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่มีความอึดถึกทน นะครับ บางรุ่นนั้นถึงขนาดเคยถูกตั้งฉายาว่ารถถังเลยทีเดียว กลับมาใหม่สวยงามเป็นรถครอบครัวมากขึ้น นะครับ คู่แข่งในตลาดก็มีไม่มากเท่าไหร่จะว่าไปแล้ว ใครที่ มองหารถแบบนี้นะครับ เอาไว้เดินทาง เอาไว้ไปกับครอบครัว เอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ลองดูครับ ผมว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย ถ้าเขาสร้างความมั่นใจในเรื่องของบริการหลังการขายได้มากขึ้น All New Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด และ Peugeot รุ่นอื่นๆเนี่ย น่าจะมีอนาคตอันสดใสในตลาดรถยนต์ประเทศไทยอยู่เหมือนกันครับ